หมดเลยทุกเลข
อ๋อหลายร้านเลยเหรอที่โดนแล้วเป็นเลขเดียวกันด้วย
ใช่ใช่ เลขเดียวกันด้วย
เป็นเลขเดียวกันค่ะ3ใบแล้วเนี่ยนี่ใบ
เหมือนกันทุกใบเลย
ปกติอะเล็กกว่ากันนิดนึง ค่ะแล้วก็สีก็จะจางๆ แต่ที่จุดสังเกตที่นั่นที่สุดก็คือเนี่ยหมายเลขเนี่ย ที่ลงท้ายเนี่ย 3D เนี่ย8613483เนี่ยเลขจะซ้ำกันหมดทุกใบเลยค่ะ มารู้ว่าได้มาเมื่อวานเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าใครส่งให้ตอนไหน
ตอนไหน เราจะจำไม่ได้
เลยจำไม่ได้
จำได้ไหมว่าใครมาซื้อ
จำไม่ได้
ไงเพราะมันน่าจะเข้ามาแบบตอนที่
เรามารู้ตอนบ่ายเงินไปเข้าแบงก์ไง
ตอนนั้นเข้ามาน่าจะเป็นตอนฉุกละหุกคนเข้ามาเยอะเราก็ไม่ได้มองไง มาดูเอาไปเข้าแบงค์แล้วก็เข้าไม่ได้มันดีดออกมา ก็เลยรู้ว่าปลอม
ยังไม่ขึ้น เขาขอทำข่าวหน่อย เขาจะรู้ว่าเลขเดียวกันไหมบอกแต่เลขเดียวกัน ไม่เหมือนหรอกเล็กกว่า
เป็น
เล็กกว่าแล้วกระดาษนิ่มกว่าลูกชายมันรับ
กระดาษนิ่มกว่าเลขเดียวกันเลย
ไออามันรับเราไม่ถ้าเป็นเราเอา
ซื้อ
ไม่รู้ผู้หญิงอะแปลกหน้า
แปลกหน้ามา
ลูกชายบอกผู้หญิง
เขามาซื้ออะไรอ่ะ
น้ำตาล
น้ำตาล
20 บาท
อ๋อทอนไป80
ถามเราเราบอก20 บาท เพราะว่าพี่หลังไม่อยู่ เราไม่อยู่ ไป80 เออเราไม่อยู่ไงลูกมันรับ ไม่รู้ไง ไม่รู้ไงเราไปซื้อของเขาบอกขอเปลี่ยนเราก็มาส่องอ้าวแบงค์ปลอมนี่หว่า
เห็นตรงเนี้ย
ครับอันนี้ขายอะไร
ขายขนมใส่ไส้ขนมต้มขนมหน่อไม้อะไรพวกเนี้ยขนมห่อ ใบตองอ่ะ
ฮะเขาโดนไปเท่าไหร่
โดนไป100ใบเดียว
เลขเดียวกันเลย
เลขเดียวกันเลย